อ่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าเพิ่มยอดฟอลของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับอ่าถ้าใครสนใจในเพิ่มยอดผู้ติดตามเพิ่มยอดฟอลหรือว่าเพิ่มยอดการกดถูกใจนะครับอ่าของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ ตอนนี้การตลาดของ TikTok ออนไลน์นะครับกำลังมาแรงเลยนะ ถ้าการเพิ่มยอดการถูกใจถูกติดตามหรือว่าดันขึ้นฟีดวิดีโอของเรานะครับ สามารถทำการค้าขายออนไลน์กันได้ง่าย ๆ เลยนะครับอ่าทำยังไงนะครับทำตามผมได้เลยนะ อย่างแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับไปที่ Google นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส แบบนี้นะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้ามาได้เลยอ่าแล้วก็เว็บไซต์อยู่อันแรกนะครับ ก็จัดไปเลยนะครับอ่าชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านตัวนี้นะครับ ต้องให้ทำการมีก่อนนะ ก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีสมัครใช้งานอยู่ตัวนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้กรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกอ่าเมื่อสมัครกันแล้วนะครับก็ลงชื่อเขาใช้กันเลยนะครับอ่าแล้วผมก็ได้ล็อกอินเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์แล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงมานะครับ เจอคำว่าหมวดหมู่กัน หมวดหมู่นะครับก็จะมี สี่ บริการหลักๆนะ จะเป็น Facebook อ่า YouTube แล้วก็ TikTok Instagram นะครับ ที่เขาแนะนำอยู่ตัวนี้นะครับ สี่ แพลตฟอร์มหลักนี้นะครับอ่าก็ทุกคนสามารถเลื่อนดูได้นะครับ ในแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีหมวดหมู่ย่อยออกมาแบบนี้เลยอ่าแล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะเพิ่มแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับให้เลื่อนลงมาดูข้างล่างก่อนนะครับเผื่อถูกใจแพลตฟอร์มไหนนะครับอ่าแล้วก็มีแพลตฟอร์มที่เราอยากใช้นะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับก็ให้เลื่อนดูเลยอ่าเดี๋ยวผมจะเป็นเพิ่มการติดตามนะครับ ก็ให้มาตรง TikTok บริการแนะนำตัวนี้นะครับ และดูหัวข้อบริการนะครับ ก็จะมีต่างๆมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มวิวนะครับ เพิ่มยอดไลค์ เพิ่มแชร์คลิปนะครับ เพิ่มบันทึกคอมเมนต์นะครับ ก็จะมีอยู่แบบนี้นะครับ ในหัวข้อบริการแนะนำนะครับของ TikTok อ่าสมมติจะมาเพิ่มผู้ติดตามนะครับ เอาเป็นคุณภาพดีตัวนี้นะครับ และดูคำอธิบายลักษณะนะครับ กับหมายเหตุให้คุณทำการอ่านด้วยนะครับ อ่านตรงนี้นะ อ่านเลยนะครับ พออ่านแล้วนะจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์อ่าเป็นลิงก์โปรไฟล์ของเรานั่นเองครับทุกคนทำการก๊อปไปแล้ววางได้เลยอ่าแล้วดูตรงปริมาณปริมาณให้ทุกคนเลือกได้เลยนะว่าต้องการเท่าไหร่นะครับ แต่ขั้นต่ำของทางเว็บไซต์นะจะอยู่ที่ สิบ นั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการเพิ่มได้เลย ผมจะเอา ยี่สิบ นะครับ พอครับบริการได้ขึ้นมาให้ทุกคนนะครับกดสั่งซื้ออ่าระบบก็จะบอกได้อย่างนี้นะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ทุกคนทำการรอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผู้ติดตามยอดฟองเราก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงเท่านี้เองอ่าในระหว่างที่ทำการรอกันนะครับ ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับอยู่ตรงนี้อ่ารหัสออเดอร์ตัวนี้นะครับ สามารถเอาไปแจ้งแอดมินได้นะครับ ถ้ายอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ หรือเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็กรอบเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปให้แอดมินเลย เดี๋ยวแอดมินทำการดูแลให้อันนี้จะมีหัวข้อลิงก์บอก มีค่าบริการบอก และบริการอะไรก็สถานะบอกเรานะครับ ของระบบหน้ารอดำเนินการแบบนี้นะครับอ่าหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินก็จะมีอยู่ ห้า ช่องทางเลย จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร อ่า True Money Wallet นะครับ อังเปา Wallet Crypto Perfect Money นะครับ อ่า ในแต่ละหัวข้อนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกนะครับ ว่าจะเติมเงินเข้าเว็บไซต์ยังไงนั่นเองนะครับ อ่า ให้ทุกคนนะครับทำการ อ่า เลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code ก็ง่ายหน่อยนะครับ ให้ทุกคนกรอกจำนวนเงินไปและกดเติมเงินไปนะ เดี๋ยวหน้าต่างสแกนก็จะขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนทำการสแกนเลย อ่า แล้วจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นั่นเอง การระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ รอไม่นานแน่นอนนะครับ ทุกคน อ่า ให้ทำการรอแป๊บเดียวนะครับ พอเราได้เงินกันแล้วนะครับ ก็ไปดูบริการของเรา อ่า บริการของเราตัวนี้นะครับ ก็จะมีครบเลยนะครับ เหมือนหมวดหมู่เลยนะ แต่สามารถนะครับทำการติ๊กแบบนี้ได้นะครับ ติ๊กดาวเนาะ อ่า แบบนี้เลยนะครับ อ่ารอบหน้ามาใช้บริการนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมาค้นหากันนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็สามารถกดนี่นะครับ กดดูรายละเอียดด้านขวามือเนี่ยไปอ่านหมายเหตุที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อได้ด้วยนั่นเองนะครับ อ่า ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นฝ่ายสนับสนุนนะ อ่า จะเป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงช่องทาง LINE LINE แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับ ใส่แอดนำหน้าทุกครั้งนะครับ อ่า ที่แอดไปเนาะ หรือไม่ให้กดลิงก์ตรงนี้นะครับ ไม่ก็นี่ครับ คิว อาร์ Code ด้านขวาล่างเลยนะครับ ทุกคน ให้ทุกคนทำการสแกนได้เลย อ่า แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ จะเป็นตัวช่วยเหลือ อ่า ก็จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ให้ทุกคนนะครับ เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้ กดส่งตัวไป เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะจัดการปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับ อ่า หัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนจะเป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy link ของคุณ อ่า แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะ อ่า ถ้าเพื่อนนะครับ เติมเงินหรือว่าฝากยอดเงินนะครับ ผ่านเข้าเว็บไซต์นะครับ ผ่านลิงก์เรา อ่า เราจะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับ ทุกคน อ่ะ ก็หมดแล้วนะครับ ในการแนะนำแต่ละหัวข้อของ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ อ่า ผมก็แนะนำเป็นหมดแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสิ่งที่เราทำไว้ดีกว่านะครับ อ่ะ ยอดฟอร์เดิมของเรานะครับ ห้าแปดสาม นะครับ ให้ทุกคนทำการ refresh นะครับ ห้าเก้าห้า นะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เพิ่มขึ้นมาสิบเนาะ อ่า ผมปั๊มไปยี่สิบนะครับ ให้ทุกคนทำการรอก่อนเนาะ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนกันนะครับ ระบบก็เติมให้อัตโนมัติอยู่นะครับ อ่า ผมเลย refresh อีกที อ่า มันก็จะเพิ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ อ่า ก็ยอดขึ้นจริงนะครับ ยอดกำลังเติมจริงนะครับ อ่า ไม่จกตาแน่นอนนะครับ ถ้าทุกคนนะครับสนใจที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตาม เพิ่มการถูกใจ หรือว่าเพิ่มวิวของวิดีโอนะครับ ดันขึ้นฟีดนะครับ ก็ให้มาใช้บริการที่ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส ดอท คอม นะครับ อ่า หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ บริการต่างๆมากมายก็มีให้เลือกใช้เยอะแยะเลยนะครับ มาใช้บริการกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ